สวัสดีค่ะ แม่นมมา อีกหนึ่ง อี พี นะคะ หมกไข่อีกแล้วนะคะ เมนูนี้อาหารที่เหลือเอามาปรับประยุกต์ค่ะ กินกันต่อค่ะ เสียดายของค่ะ ไปติดตามกับแกงเห็ดด้วย
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะมาทานด้วยกันค่ะยั่วๆค่ะแกงผักอายิอายอนอันนี้เหลือเมื่อวานนี้นะกินต่อค่ะสมุนไพรล้วนๆอันนี้ก็แกงเห็ดละโงกนะคะนี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะทุกคนข้าวเหนียวมีแค่นี้นะเนี่ยเห็ดละโงกน้องสาวเอามาให้นะคะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยอร่อยนะมาทานด้วยกันเด้อ มีได้ไงไม่รู้เนาะฝนตกพรำๆหรือเปล่าอกเนาะประมาณนี้เนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดก็ไปดูนะต้มไข่ทีละสิบฟองนะคะหลังจากเอาเอาข้าวเหนียวลงแล้วเนาะ เราก็ใส่ถุงไม่ให้มันแตกนะไม่ให้แตกก็เจาะรูถุงอะไรก็ได้เนาะร้อนก็ได้อันนี้อันนี้ก็ได้นะก็ไม่ต้องไปปิดฝามันนะนี่ค่ะก็จะได้ไข่แบบสวยงามเนาะร่อนง่ายๆแกะง่ายๆค่ะ
รวบทีเดียวค่ะ ทั้งเช้าทั้งกลางวันค่ะทุกคนมาค่ะ ตอนเนี้ยพอกินเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ายสองโมงสามสิบหกนาทีแล้วนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบสองสำหรับวันนี้นะโอ้ยกว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนเนาะ ก็ขมุกขมัวอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้ซักผ้าแบบอ่านๆเลยวันนี้ก็ พอลงพรีเมียร์บ้านเล็กเสร็จก็ ต่อเนื่องค่ะ มีแขกเข้ามาบ้านค่ะทุกคน มีแขกมา พักที่บ้านนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจแวะที่แวะมารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ให้ด้วยนะคะ ไอ้น้องแมวก็ไม่สบายมาอีกแล้ว มารบกวนอีกแล้ว อือ งอแงค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ มีมีทั้งตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่เวลาเราอัดคลิปอาจจะมาวุ่นวายอย่างนี้แหละเออ อืมเสียงน้องแมวนะเราไม่ได้รังแกเขานะนู่นนะนะ โอเคนะคะมากินด้วยกันเด้อทุกคนค่ะ แกงเห็ดค่ะร้อนๆค่ะไอออกอุยๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนาะไปติดตามกันนะคะว่าแอดเอามาจากไหนเนาะจากน้องสาวนะคะ เอาไปลงอันนี้ อี พี ที่สองนะคะ อี พี ที่สองมากินด้วยกันค่ะทุกคน กินด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ ที่แวะมาทานด้วยกันนะคะอย่าลืม ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันนะคะ อย่า ห่างไกลกันนะไปดูหลังบ้านกันค่ะไปไม่ทันก็กราบขอโทษขออภัยแล้วจะไปหลังบ้านนะ เวลานี้ก็ยังวุ่นวายอยู่นะคะทุกคนโอ้ยมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะ ขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นนะนะประมาณนี้นะ
ต้มไข่เดือดปุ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 ดสักพักก็จะสุกแล้วนะคะสักพักค่ะเราเตรียมเมนูถัดไปนะคะมีอะไรเดี๋ยวตาม
ข้าวที่เหลือเสียดายค่ะเอามาประยุกต์ใหม่เอามาสหเฮ็ดใหม่ค่ะ เอามาเอาไข่มาลงอีกสองฟองแล้วก็เอาไปหมกต่อนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คืออยู่แบบพอเพียงแล้วประหยัดนะคะ ประหยัดไว้นะคะอะไรที่เหลือก็ค่อยทยอยกินทยอยเอามา เริ่มมากินอย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะอันนี้สำคัญที่สุดค่ะกินทิ้งกินขว้างมันจะเสียเวลานะคะ มีเท่าไหร่แล้วก็เก็บเอาไว้นะคะนี่ค่ะ มีเล็กๆน้อยๆก็กินไปตามยถากรรมตามอัตภาพค่ะทุกคน เนาะเราพอเพียงไว้ก่อนนะคะอย่างน้อยอย่างน้อยก็พอเพียงไว้นะ ยุคนี้ยุคฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะเศรษฐกิจมันย่ำแย่นะทุกสิ่งทุกอย่างขนาดมีคนละครึ่ง มีคนละครึ่งเราจะแว้นไปถ้าไม่มีตังค์กระเป๋าเราเราก็ไม่ไปใช้คนละครึ่งไม่ได้อันนี้ก็เช่นกันนะคะ โอนเท่าไหร่เท่าไหร่เราซื้อครึ่งหนึ่งแล้วก็โอเคแล้วแหละติดตามกัน
คือหมกไข่ใส่แหนมนะคะ มันเหลือวันก่อนเนาะเสียดายมันค่ะนี่ค่ะใส่ไข่ไปเพิ่มอีกสองฟองนะคะนี่ค่ะ สวยงามเลยเดี๋ยวเราจะปิ้งกันต่อไปนะคะเมนูต่อไปค่ะจัดการห่อห่อแล้วไปขึ้นเตานะคะแป๊บนึงเด้อมาค่ะนี่ค่ะ ง่ายๆเลยเนี่ย ใบตองหลายชั้นมันไม่เป็นอะไรนะเนี่ย นี่เลยทุกคนมาค่ะ อันนี้นมจะทำให้ดูนะเนี่ย ก็คือชีวิตเรียบง่ายทำอะไรก็ง่ายๆอย่างนี้แหละเนาะประมาณนี้นะ ไม่ให้ไข่มันไหลออกมาได้ก็โอเคแล้วแหละประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับพยุงตัวนี้ไว้นะไข่มอนไข่มันจะไม่ได้ไหลเพราะว่าตอนนี้มันยังได้เซฟตัวเนาะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะพับตรงนี้เข้าให้มัน ให้มันพยุงไข่ มอนไข่ไว้ตรงนั้นเนาะ โอเคค่ะนี่ค่ะ เราใช้เข็มกัดก็คือไม้จิ้มฟันของเรานั่นเองนะเนี่ย พับลงไปอีกทีหนึ่งเนาะ พับลงไปค่ะ เวลาเขาเดือดมันจะได้ที่ตรงนั้นเนาะ ใช้สองสามอันก็ได้ค่ะ กลัวมันจะไม่อยู่นะที่จริงก็อยู่แล้วล่ะโอเค นี่ค่ะชีวิตเรียบง่ายจะเป็นอย่างนี้เด้อไม่ต้องอะไร มีอะไรก็กินไปเนาะ อันไหนรักษาไว้เอาไปใส่ตู้เย็นนั่นแหละ แค่นี้ไป เราไป อ่าได้แค่นี้เสร็จละทุกคนเสร็จละค่ะอันนี้คือหมกไข่ไข่หมก เมนูต่อไปนะคะนี่ค่ะโอ้ยนี่ค่ะไป ไปย่างเตากันเลย ง่ายๆค่ะเตาเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ มันไม่ยากแค่เอาไปวางตรงนี้นะนี่ค่ะ วางตรงนี้เฉยๆนะคะนี่วางแล้วเรียบร้อยนะนี่ค่ะ นี่แล้วก็ปิดตั้งตรงนี้ไว้เนาะเนี่ยถ่านไฟแดงๆให้ไข่เซฟตัวแค่นั้นแหละเราก็สุกแล้วนะคะง่ายๆค่ะเห็นนี่เลย นี่เลยค่ะ ง่ายๆค่ะทิ้งไว้เราหาฝาเลยมาครอบค่ะทุกคนอ่า
ของเรื่องอะเสียดายถ่านไฟประมาณเนี้ยใช้ให้คุ้มใช้ใช้จนหมดเลยนะแอดจะเป็นคนอย่างนี้นะใช้อะไรก็จะพลังงานคูณสองคูณสามเข้าไปทำอะไรได้ก็ทำนะอันนี้ก็คือแกงเห็ดแล้วก็มาต้มไข่จากต้มไข่ก็มาหมกไข่เนาะหมกไข่ใส่ใบตองกล้วยเนี่ยนะเนี่ยคือพลังงานเราต้องเอาให้คุ้มนะคะใช้ให้ใช้พลังงานให้คุ้มให้คุ้มค่ากับที่เราหาฟืนหาเสียเวลาเอามาทำตรงนี้นะมาค่ะแอดก็ได้กินเนี่ยกับข้าวก็เหลือเมื่อวานวันก่อนนู่นน่ะเนาะก็เอามาต่อกันสำหรับวันนี้เอามาต่ออีกมื้อหนึ่งนะคะ ทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยอาหารพื้นบ้านนะคะอาหารชนบทค่ะ ภาคเหนือนะคะไม่ภาคเหนือกับภาคอีสานจะคล้ายๆกันแต่ภาคเหนือจะง่ายกว่านะคะจะดำรงชีวิตง่ายกว่าภาคอีสานนิดหนึ่งอีสานก็จะมีอะไรหลายๆอย่างหลายขั้นตอนเนาะอย่างแกงเปิดเงี้ยเขาก็ใส่เยอะแยะแต่ของเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นแค่นั้นเองง่ายๆได้ใจความค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมารับชมนะคะขอบคุณค่ะใช่กดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มาครอบไปเลยเนาะหาฝาอะไรมาครอบไปละอ่าฮะแล้วเขาก็อยู่อย่างนี้นะคะไปค่ะกินข้าวด้วยกันตกข้าวเราก็รอตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะสุขสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะมากินด้วยกันค่ะล้ำลำเจ้าสุขสวัสดีค่ะโชคดีค่ะใช่กดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณที่มารับชมนะคะสวัสดีค่ะ